ทำไมมันดูมันดูเอ๋อจัง โอ้ รีวิวนะคะวันคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์
มาครบยังมาครบหรือยัง
วันนี้วันนี้จะไม่ถ่ายเยอะ
ของขวัญวางข้างหน้าหมดแล้วหรือยังคะ
โอ้ย
อาจารย์ของอาจารย์ด้วยไหมเนี่ย ใช่
วันนี้วันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ
โอ้ อีบู
ว่า เออ ไป
มาเร็วมาเร็ว
ชึบ
เล่นไป
โอเค
ใส่ยา
ครบยังอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอให้ครบก่อนรอให้ครบก่อน
เอามา ถ่ายเยอะไม่ได้นะคะแต่ว่า
วันนี้ไปฟิวเจอร์กันดีกว่า
ได้เลย วันนี้นะคะ เราอาจจะไม่
เขา
อันนี้คือข้างนี้มันเสียเหรอ
ฮะ
ข้างนี้มันเสียเหรอมันก็เลย
ขออาจารย์ได้นะคะของอาจารย์สวมเขาตัวเอง
ไม่ได้
ใช่
แล้ว
มันทำไงให้มันหายเสียวะ
ไฟแล้วด้วยปิดไฟแล้วด้วย
มันก็ต้องเย็บไง
ไม่ค่ะ ใครเอามาให้ไม่รู้ อาจารย์ตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ อ๋อวันนี้ตื่นตีสี่
โอเคทุกคนวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว
ตาโกไม่ได้ทำเองมาทำกันที่คณะแต่หน้านี่โขกเอง
อันนี้ใส่ อันนี้ใส่ไปบัสยิกลอมานิยานะฮะ
เย้
คริสต์มาสที่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
หมู
โดนถูกต้องที่สุดตัดเนื้อพ่อ บอกว่าต้องปริ้นปริ้นหน้าตัวเองใหญ่ๆมาติดด้วยบอกชื่อ
แล้วสายมันอยู่ไหนอะสายมันขาดเหรอ
หืม
สายมันหลุดเหรอ ไม่ใช่มันถอดได้ปะ
ให้เพื่อนโหวต Google Form ดิ
ถ้าแบบเนี้ยให้แบบมันถอดได้ปะเนี่ยมันมีสายอยู่อะ
ทำเลย ทำเลยทำ
ก็ลองได้
ตามโจทย์เขามา
แต่มึงจะไปแก่เหรอ มึงจะแก่ทำไม
ระหว่างรอเพื่อนทำ Google Form โหวต โหวตสี่รางวัล
ถ้าแบบ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเลยอะ น่าเหนื่อยเนาะ
โหวตใส่เครื่องอ่า การแต่งกายคริสต์มาสดีเด่น ต่อต่อสไลด์
Merry Christmas I see you again Let the well next day I said away
อุ้ย การ์ดด้วยว่ะ เอาการ์ดแนบไปไหม <laughs> การ์ดแนบกล่องของขวัญ
ต้องต้อง keep look ด้วยนะต้องโพสท่าตลอดเวลา
บอกกูได้ไหมในกล่องเป็นอะไร
นั่นแหละต้อง
ฮะ
keep look แล้วแต่งอะไรมา
เป็น เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า ถ้วย
เออ
ถ้วยไว้ใส่น้ำอะ ซื้อที่เดียไว้แหละก็ดูนี่ไง อ๋อนี่มันเป็น
ได้เลยค่ะ โอ้โห รางวัลก็ยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมจ้ะ ฮะ จำใจจริงได้เลย อันนี้ชุดที่สองเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดที่สามแล้วเดี๋ยวเย็นนี้มีชุดที่สี่
ผสมผสินเหมือนเขมรที่ผ่านเลยอะ
อืมใช่ อ๋อ
เหมือนเขมรมาจากชายแดนดีเหรอคิดถึงบ้านเลย
เราจะกลับบ้านกันนะ
นี่อิสลามค้าหมูแล้ว
ใช่
โอ้ยแต่ละ
หมูสดทาซันค่ะทาซันหมูสด
มึงเชื่อป่ะแม่กูห่อดีมากอ่ะ กูไม่ได้ห่อนะแม่ห่อห่อห่อ
ขอบคุณที่บอกนะคะแต่ว่าเราไม่ต้อง
ขอบคุณนะคะแต่ที่เราไม่ต้อง เฮ้ยน่ารักอ่ะ มึงเห็นขอบตากูไอ้นี่ปะ
หน้าไม่ออกฝรั่งเลยเดียว
คนเอเชียค่ะมึงอะหน้าฝรั่งขี้นก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ เรากับ
มีคนสวัสดี
อะไร หลบ
พี่ฟิล์ม
ตาปรือเพราะว่านอนดึกนะคะ จริงๆอยากจะนอนไวมากกว่านี้นะคะแต่ว่า
ไม่มีใครเห็นอาจารย์ใส่ชุดเมื่อเช้าใช่ไหม ดีแล้วค่ะไม่ต้องเห็นหรอก จะเซฟ
นี่คือที่ปรึกษามึง
เงียบ อีกคนนึง มาลองทำหน้าเศร้าดิ
ไม่ จะไม่มีอาจารย์ในนี้เออมีดิมีนี่ไงเออมีดิ
ทำหน้าเศร้าแบบไม่ ไม่อยากมาแต่ต้องมา
จำมง จำมง
เออทำได้วะ
ดีบทแตกไหม
เดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูทำบ้าง
หนูเรียกชื่อเลยหนูเรียกชื่อแล้วก็ให้ยกมือเลยจะได้รู้ว่าใคร
เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า น่าจะไม่ได้เครียดกับการที่ไม่ได้มานะกูว่าน่าจะเครียดกับฟัน
เฉาะหีแม่ นะคะก็
Merry Christmas I see
ถามว่าหน้าจอเขาทำอะไรกันอยู่เขากำลังอันนี้
ของขวัญของขวัญมาวางข้างหน้าหมดแล้วนะคะ
อันนี้เป็นอาจารย์นะคะ
กูขอได้ไหมมึงไปซื้อที่ไหนวะ
ฮะ
อีพวกหมวกอะตัวเนี้ย
ไม่ใช่ของกูอะเนี่ยไม่ใช่ของกู
อีพวกหมวกเหี้ยไปซื้อที่ไหนวะ
แม่ซื้อ
ที่ไหนวะ
ที่
ไอ้จ้ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะบางขันน่ะ มันจะเป็นโซนแบบ ขายเออมันจะเป็น
หรอ อยากได้นะ
ไปไหมเดี๋ยวกูพาไป
มีรูปบัลเลาะไหมอ่ะ
อีดอกไม่ได้ มึงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดิ โทรศัพท์มึงเอามาดิเดี๋ยวกูจะยืมเข้าสู่ระบบหน่อย โอ้ my gosh เดี๋ยวนะถือถือถือกล้องให้หน่อย
I go
กล้องให้หน่อยสิมึง ทุกคน ไม่ต้องเราอีดอก
Merry
ไม่เป็นไรนะทุกคนเรา
หนูมา หนูมาเรียน
ของแพรวา อ่ะก็เป็นเวลาเลิกงามยามดีแล้วนะคะ เราจะเริ่มกันด้วยการจับฉลากก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนแรกที่จะกดสุ่ม ซึ่งคนคนนี้จะได้ของขวัญของอาจารย์เลย แล้วพอคนคนนี้ได้ของขวัญของอาจารย์เสร็จก็คนคนนั้นก็มากดสุ่มว่าของของเราอ่ะจะเป็นของใคร เออเราไม่ได้จับว่าให้ใครนะ จับว่าจะเป็นของใคร ใครจะได้ของเราเนาะ อ่ะ เออ เออกดตรงนี้เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้กันเองไม่ไม่ใช่ อ่าออกมารับมอบค่ะ มีใครมีใครเป็นคนถ่ายรูปคะช่างภาพ แล้วเดี๋ยวเราไปทำอัลบั้มไว้
อาจารย์หนูต้องเลือกของ
ใช่ค่ะ